มันผมนำมันเนี่ยปุ่นนะฟังคุณ
ผมเจอแล้วครับพี่น้องครับ ตัวบินขึ้นลงตรงนี้นะครับ นู่นครับเต้นแล้วนะครับ <laughs> หาครับพันต้นนำไปครับอยู่ตรงไหนครับ
นั่นครับ
นั่นครับชี้ครับตรงนิ้วเลยนะครับ
รังสวยครับ
สวยครับพันต้นบอกสวย นั่นนะครับ นี่ครับตัวเขาจะบินขึ้นลงตรงนี้นะครับ ต้องสังเกตตัวแม่นะครับ คืนนี้มาย้ายนะครับรังนี้นะครับ สวัสดีช่วงสายๆครับพี่น้องทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มบ้านโคกเช่นเคยนะครับวันนี้มาตามต่ออีกแล้วนะครับมากับพรานต้นเหมือนเดิมนะครับ ได้จากต้นตะขบตรงนี้นะครับ บินไปแล้วครับแต่ยังไม่กลับมา เดี๋ยวลุ้นว่าจะเจอหรือเปล่าครับวันนี้นะครับพรานต้นกะว่าได้แน่นอนนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ กลับมาแล้วนะครับกลางจอนะครับ ท่าทางจะมาเร็วพอสมควรเลยนะครับ น่าจะอยู่แถวนี้เลยนะครับ ขอให้ไม่พลาดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันนะครับ ขอให้เจอครับเมื่อวานได้ไปรังประมาณลูกฟุตบอลนะครับ วันนี้ขอรังใหญ่ๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ได้ส่งพรานต้นไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะครับเพราะว่าตัวต่อบินไปช่องนี้นะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับประมาณ2 นาทีกว่าๆนะครับน่าจะไม่ไกลนะครับ ไปกลับนะครับ คาดว่าน่าจะเจออยู่นะครับ ถ้าไม่อยู่ในสวนของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวรอไลน์บอกนะครับ ถ้าเกิดมาแล้วไปแล้วนะครับ จะได้เห็นนะครับ ตอนนี้น้องอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะครับเราจะข้าม แม่น้ำตามน้องไปนะครับแม่น้ำเชิญนะครับดูสะพานครับพี่น้อง โอ้โห โคตรน่าหวาดเสียว โอ้โห น่ากลัวมากครับ เสียงลั่นกัวกัวเลยนะครับ นี่ครับ สูงเหมือนกันนะครับ อุ้ยหักหรือเปล่าวะ โอ้ย ไปครับรีบไปครับถึงแล้วครับ พรานต้นอยู่ทางนู้นนะครับ เสียงตะโกนบอกว่าบินสูงนะครับ น่าอยู่ใกล้ๆนะครับ ขอให้ใช่นะครับ พรานต้นอยู่นู่นนะครับ เราล่อหมูไว้ตรงนั้นนะครับ บินข้ามมานี่นะครับ ไปนี่นะครับพรานต้นบอก 100% นะครับ ตรงนี้แหละนะครับโอ้โหกินยาฆ่าหญ้าให้ลืมเลยครับ นี่ครับดูชี้นะครับ จุดไหนครับพรานต้นครับ
เนี่ยตีไม่เลย
มีตัวบินแล้วนะครับ
ดงก็จะสัก
ไปเลยครับนำไปเลยครับ
ไหนฟังที่ฟังจริง
เราจะตามพรานต้นไปเลยครับพรานต้นเห็นแนวทางการบินแล้วนะครับ มาตามสองคนมันง่ายหน่อยนะครับ ต่อหัวเสือนะครับ มาคนเดียวผมมาคนเดียวชอบถอดใจ <laughs> ไม่เห็นบินมาเลยผมเริ่มไม่เอาแล้วครับ บางทีมันไปกินหมูนี่แบบกินนานนะครับ ไม่ใช่ว่ากินปุ๊บแล้วก็มาปั๊บอะไรแบบนี้นะ บางตัวกินชิ้นใหญ่ก็มีแวะพักอะไรแบบนี้ครับ ต้อง สั่งสมประสบการณ์กันต่อไปครับ ขอให้เจอครับขออยู่ต่ำๆนะครับ ไปครับน่าจะเดินอีกไกลนิดหน่อย เดี๋ยวไป ดูที่จุดนู้นเลยนะครับ ผมเจอเห็ดครับพี่น้องเห็ดอะไรเนี่ยดอกเบลเลอร์ <laughs> น่าจะกินไม่ได้นะครับ ไปครับ ผมเจอแล้วครับพี่น้องครับ ตัวบินขึ้นลงตรงนี้นะครับ โอ้อย่าอยู่สูงครับ <laughs> น่าจะไม่พลาดนะครับรังน่าจะไม่ใหญ่นะครับแม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงที่เจอรังเลยนะครับ นู่นครับเต้นแล้วนะครับ <laughs> เจอแล้วครับ ตรงไหนครับพานต้นครับชี้หน่อยครับ
มาอยู่กับตัวนี้
อ๋อนั่นนะครับ อยู่ข้างในนะครับ รังก็ขนาดเท่าเดิมนะครับกำลังดีนะครับ ต่ำมากเลยนะครับ
นี่นะ
พานต้นลองเคลียร์เส้นทางเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับ เอากรรไกรตัดกิ่งก็ได้นะครับมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้นะครับ รอพานต้นเคลียร์เส้นทางก่อน โอ้โหมันกระเทือนไปถึงข้างในหรือเปล่า ผมเตรียมวิ่งอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในใกล้ๆครับพี่น้องครับ เจออีกรังครับวันนี้ครับ
ความสวยงามเดีย
พานต้นบอกสวยงามนะครับ โอ้ต้นนั้นไม่ต้องฟันก็ได้ครับพานต้นครับ ผมเสียวครับ โอเคครับ
โอ้ มันยังไงเที่ยว
หาครับพานต้นนำไปครับอยู่ตรงไหนครับ
นั่นครับ
นั่นครับชี้เลยครับตรงนิ้วเลยนะครับ
หลังสวยครับ
เข้าไป สวยครับพานต้นบอกสวย นั่นนะครับ นี่ครับตัวเขาจะบินขึ้นลงตรงนี้นะครับ ต้องสังเกตตัวแม่นะครับ คืนนี้มาย้ายนะครับรังนี้นะครับ ได้อีกหนึ่งรังแล้วครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ตามภาษาคนมั่วครับ <laughs> ไปครับเผื่อจะไปตามอีกนะครับมาเจอของดีครับนี่เป็น หวายนะครับ หวายใหญ่นะครับ รอบที่เคย เอาไปให้ดูเป็นหวายเล็ก อ่ะในคลิปไม่ได้ดูนี่หว่า <laughs> เป็นหวายนะครับ โชคดีมาเจอนะครับเป็นของญาติผมมาปลูกไว้นะครับเอาเลยครับพันต้นครับ ไม่มีใครว่านะครับ นี่ครับยกมาโชว์หน่อยครับพันต้นครับ นี่ครับหวายครับ อร่อยนะครับ ต้นนี้ไม่ฝาดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปกินที่บ้านนะครับ นี่ครับหวายนะครับญาติผมปลูกไว้นะครับเอาไปกินได้ครับไม่มีใครว่านะครับ เพราะไม่มีคนเห็นนะครับไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปลุ้นอีกนะครับเผื่อเจออีกรังนะครับไปครับสวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้องครับวันนี้มาย้ายต่อรังที่เราเจอรอบนั้นนะครับอยู่ในป่านี้นะครับเท่าลูกบอลนะครับ ผ่านต้นมาแบบเจ้าพ่อมาเฟียเลยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นว่าจะยังเหลือหรือเปล่านะครับจะย้ายไปได้หรือเปล่าต้องไปดูกันครับพี่น้องไปครับ ช่องไหนวะ
ตรงที่ว่า
ผ่านต้นนำไปนะครับ ดู ทางจะ เหมือนมีคนเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่านะครับ <laughs> ผ่านต้นรายงานมาว่าเหลือนะครับ นั่นนะครับ เดี๋ยว ผมถ่ายให้ดูนะครับ นั่นนะครับรังต่อนะครับ กลางจอนะครับ เห็นหรือเปล่าพี่น้อง ปากรูมาทางนี้นะครับ เฮ้ยมาดูกลางคืนแล้วดูเหมือนจะใหญ่พอสมควรเลยครับเนี่ย เดี๋ยวดูครับจะย้ายได้หรือเปล่านะครับ ส่องให้ผมด้วยครับพันต้นครับ เดี๋ยวเราจะยัดนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปข้างในก่อน อยู่เป็นเริ่มเห็นไหมครับพันต้นครับเดินเข้ามาอีกครับ นั่นเลยครับ เหมือนสำลีจะหลวมนะครับ มาครับ ไฟมาครับพันต้นครับ ยัดไปแล้วนะครับพี่น้องครับ ใส่เบนซินไปเล็กน้อยนะครับ เผื่อรังจะแตกนะครับเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับอย่าพึ่งครับพันต้นครับเผื่อมันโยงใส่กันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเราก็จะ ถากถางบริเวณนี้ออกนะครับ ตอนนี้เงียบแล้วนะครับเราก็จะเริ่มตัดเอากลับบ้านนะครับ ก็จะช่วยกันตัดแล้วก็รีบไปเลยนะครับเดี๋ยวดูตอนตัดลงมาเลยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกวันนะครับพี่น้องครับ พามาแอบดูรังต่อที่ย้ายมาเมื่อคืนนะครับ พอดีรังมันแตกนะครับต้องรีบนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ ถ่ายตอนนั้นนะครับ นั่นนะครับ ยังดีที่ได้ นางพญามาด้วยนะครับ หอบตัวใส่ถุงมาเลยนะครับมันแตกข้างล่างนะครับพี่น้องครับ ก็เลยต้องรีบมานะครับเอามัดที่นี่นะครับ ถุงยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ บินเฉียวหัวไปอีก <laughs> เดี๋ยวไปแอบดูไกลๆก่อนนะครับกำลังสร้างรังนะครับ ย้ายมาตอนนี้ได้อยู่5รังนะครับพี่น้องครับ ก็ รังใหญ่นั้นนะครับก็กำลังสร้างเพิ่มนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเมื่อคืนโดนไป2เม็ดนะครับผมนะครับแขนบวมเลยครับ นี่ครับ <laughs> โอ้ประมาทไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ